อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ สวัสดียามเช้าทุกคนค่ะ ได้เวลาหนึ่งเข่าเป่าไฟเด้อพี่น้องมาจ้ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าอุ๊ย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โหตื่นเช้ากันเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ายังไม่ได้นอน สวัสดีค่ะ คุณวรพัฒน์อุ้ยยุง ยุงเยอะแต่ยามเช้าสบายดีโดย สวัสดีค่ะ คุณมิ้ง เราก็ต้องทำความสะอาดก่อนจ้ะ อรุณสวัสดิ์ครับไอทิส Hello good morning Good morning my friend สวัสดีค่ะ คุณสำคัญ มาแต่เช้าครับคู่ ทาเคชิสู้ต่อไป เป็นไงบ้างสบายดีไหม หายหน้าหายตาไปเลย คุณนาทีสวัสดีค่ะ ยูโซปาติ ทำอะไรครับ หนึ่งเข่าก่อน หนึ่งเข่าใส่บาตรก่อน จากที่เมื่อก่อนก่อไฟไม่ค่อยติด หืม โซ่แต่เสาเลยบ่ ได้เวลาลุกมาล้างหน้าไก่กันแล้วนะคะ ฮะ What you make today? I'm cooking. สวัสดีค่ะคุณเอกวิทย์คุณช่างช่างสวัสดีค่ะ พี่สนองคนงามสวัสดีพี่สมใจสวัสดีจ้า โอ้ยแม่ไปนั่งหมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ยกระเด็นไปไหนแล้ว Hi, say hi. อยากล้างหน้าไก่ครับ คักไข่ดอก Yummy, yeah.
อยู่คนเดียวลาว โอ้อยู่หลายคน คนสวยอะไรเหรอคะ ได้อะไรกินเช้านี้ สิต้มผักดอก โอ้ย สิต้มบักบวบดอก เอา ดูดิ ต้องไปล้างใหม่ โซ่ โบโซ่ แม่มันอยู่ใส่บู เป็นตาอร่อยครับแมน แอบหักในเด้อหักโลดพี่สมหมาย รักเลยไม่ต้องแอบ รักแล้วรักเลยนะ ดีหน่อยผิวลื่น ล้างออกง่ายเมื่อกี้คาบ ขี้เถ้า ผิวลื่นล้างออกง่ายหน่อย มิสเตอร์โจ Good morning ตื่นแต่เช้าเนี่ย เตรียมไปทำงานกันหรือว่ายังไม่เลิกงาน ยังไม่เลิกงานใช่ไหม หรือว่าใครเพิ่งเลิกงาน เออหาว Good morning Mister Joe.
Morning ค่ะ พี่สมปอง เมื่อกี้ใครบอกว่าแอบรักได้ไหม รักเลยค่ะ ไหนๆก็ถามแล้วรักเลย มหนึ่งครับ สักวันฉันจะต้องพอ จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพียงพอเมื่อพอเพียงค่ะ พอเพียงเมื่อเพียงพอนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ณรงค์คุณณรงค์ศักดิ์ สวัสดีคนสวย สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงทักทายนะคะ ช่างช่างอยากดูครับ ดูอย่าง Morning ครับ ตัวตึงห้วยมะละนะคะอ๋อตื่นมาดูคนสวย ตื่นมาชักว่าวอะล้างหน้าไก่ล้างหน้าค่ะน้ำแท้อยาก อะไรเนี่ย Hope your head good day thank you good day to you อย่างมิสเตอร์โจ Good morning ขาววันนี้ไม่ไปทำงานเหรอทานชอบคุณมากครับคุณเจษดา ขอบคุณมากค่ะ ชอบทุกคนรักทุกคน เดี๋ยวเราจะชงกาแฟยามเช้ากัน อุ้ยดูพุงออก โอ้ยมีพุงค่ะ โอ้น่าเกลียดอ่ะ ตื่นเช้าแท้หนึ่งเขาเป่าไฟกาแฟไหมบะชงมาเสิร์ฟหน่อย เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน ตื่นมาหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าเป่าไฟ ใส่บาตรหาวเดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อน โอ้ยยุงอย่างเยอะไม่ไปวัด เหรอวันนี้วันพระ ใส่บาตรค่ะ เนี่ยนึ่งข้าวใส่บาตร อีกสักหน่อยพระจะเคาะระฆังแล้ว นี่วันพระเหรอ Good morning beautiful lady thank you โอ้หาว ยุงกัด มานั่งคุยกับรอกับรอน้ำเดือดเดี๋ยวไปชงกาแฟ ครับเออ เดี๋ยวใส่บาตรหน้าบ้าน เมื่อคืนเมื่อคืนประเพณี อ่าข้าวประดับดิน หรือภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นยายฮอเขาน้อย เป็นที่เรียบร้อยกันละเมื่อคืนนี่ ราวๆตีสอง ตื่นมาก็สวยใช่ สวยตั้งแต่ตอนนอน เอา มันจะมาเห็นอีกปิดไว้ก่อน กลัวคนเห็น คุณปีดาบอก อยู่บ้านใดคืองามแท้ Morning จ้าคนสวยคนดีพี่ประวัติบอก Morning ค่ะ อุ้ย ไฟเริ่ม ไฟเริ่มร้อนแล้ว ไฟเริ่มร้อนแล้ว หยับออกมีไฟกัน โอ้ยยุง อ่าเสียงกาเดือดแล้วเดี๋ยวชงกาแฟก่อน มากาแฟมาแล้ว ใส่ผ้าถุงออกกำลังกายโอ้ย จะไปออกท่าไหนล่ะ อุ้ยพุงมีได้เวลาออกกำลังกายละ คุยเราสองคนได้ไหมหลังไมค์ ได้ทักมา คุยได้ทักทายได้ไม่หยิ่งนะคะแต่อาจจะตอบช้านิดนึง อย่าว่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ คนสวยน่ารักมากรักค่ะ อยากขึ้นสังเวียนครับ สิไปต่อยก็พาย สวัสดีครับสวัสดีค่ะ Yeah I drink coffee กาแฟ หัวมันก็ได้เสืองามแท้
มันหลงมันเป็น
โอ้งามตัวละตัวนี้แม่มีอีกวะ
บ่
เฮ้ยเอาให้ใส่แน่
บ่ บ่ติมันหลาย
บูแมนฉันบาส่งนี่มัน จุ๊บดิจุ๊บก่อน
แล้วก็เย็บขึ้นบ่หรือว่าลำลำ
เอ้ยเอาเย็บขึ้นอีกดิมาจุ๊บก่อนเอาเอาสักเลื่อยเขาอะแต่ว่าเฮ็ดส่งนี่อะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนอายไม่ให้จุ๊บเลยอุ้ยบักอันนี้ทำทารังเกียจฉัน โซมานี่มามาหาแม่ใหม่เร็ว มาหาแม่ก่อนเร็วเร็ว มาเร็วมัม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  มามาหาแม่ก่อน เร็วขนมอีหนูอยู่ไหนอะขนมอะ สองต่อสองหืมคักเทดอกพี่ชาตีสวัสดีค่ะมาเร็วลูกมา อีหนูมาหาแม่ก่อนเร็ว มาครับ เร็วอ่าจุบบูจุบบูจุบบูเดี๋ยวแม่ปอกกล้วยให้กินเร็ว อืม หอมมาก เปิดพัดลมสิเปิดพัดลม ตื่นตื่นเร็วจังครู คุณชาตีบอก ไอจะเดี๋ยวไม่ทันพระตื่นสายเดี๋ยวไม่ทันพระ ตื่นมาหนึ่งเขาเป่าไฟใส่บาตรจ้า แอบชอบอยากคุยด้วยครับคุยเลยคุยเลยคุยได้ เออทักมาได้นะคะตอบทุกคนนะคะแต่ร้อนร้อนร้อน ท่ามาตรฐานครับ อะไรท่ามาตรฐานเอาใหม่ ร้อน หลบก่อน สวัสดีค่ะณัฐพงษ์ Yeah ใครจะมาสองต่อสอง มาเป็นสิบ ออกกำลังกาย ถ้ามาตรฐานออกกำลังกาย ลินดา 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 ฝนไปกดแปลแล้วลินดาแปลว่าคนงาม อารมณ์แปลว่า อารมณ์ประมาณว่าแบบ คนงาม ทักหาได้ ทักหาได้ทุกคนแหละ ตอบช้านิดนึง ไม่หยิ่ง แต่อาจจะตอบช้า ว่างก็ตอบเนาะ รอต่อ รอต่อ คุณชาตรี รอต่อไป จ้า เดี๋ยวว่างไปตอบ นั้นเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน ไปตอบแชทก่อน ไปหลังไมค์ก่อนฮะ เดี๋ยวเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ทักทายเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้กัน สู้ๆค่ะ ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงระวังนะคะ ยุงค่ะ ยุงเยอะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไป ขอบพระคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมดูซิดูซิดูซินี่อะไรทำ